และนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ห้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะนี่ห้องสัตว์เลี้ยงเราจะเป็นพยาบาลนะคะ รักษาน้องหมาน้องแมวอุ้ยมีสิงโตด้วยอ่ะเราจะรักษาสิงโตได้อย่างไร <laughs> น่ารักโอ้โหนี่คุณหมอสัตวแพทย์เหรอคะ นี่นะคะเป็นอุปกรณ์ของคุณหมอนะคะสัตวแพทย์ก็จะตรวจน้องหมาน้องแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ โอ้โหคุณหมอหล่อมากเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมหันหน้ามาหน่อยโอ้โห อ่าตอนนี้สัตวแพทย์ธันวาจะตรวจน้องม้านะคะน้องม้ามีไข้ไหมคะ
ตัดผมอยู่
อ๋อแต่ผมอยู่ยังไม่ตรวจไข้ตอนนี้ตัดผมก่อนนี่น้องม้ากำลังตัดผมโอ้โหอย่างสวยอย่างหล่ออย่างเท่เลยตอนนี้นะ อ่าเสร็จแล้วทำไงต่อคะ อันนี้คืออะไรอ๋อหนีบผมอ๋อหนีบผมน้องม้าก่อนเร็วหนีบผมน้องม้าก่อน อ๋อเป่าผมก่อนแล้วก็หนีบผมด้วยนี่ตรงขนน้องม้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยระวังนะคุณหมอระวังนะนี่เขามีอ่างอาบน้ำให้น้องม้าด้วยนะนี่แล้วสามารถแบบเปิดน้ำแบบนี้ได้แล้วก็เป็นแบบนี้เลยฟองสบู่ นี่คุณหมอกำลังใส่หมวกนะคะเราจะตรวจน้องม้าเราต้องใส่หมวกก่อน อ่าใส่หมวกแล้วไป ตรวจม้าเลย ตรวจม้า <laughs> ม้าเป็นอะไรคะวันนี้ ไม่สบายหรอโอเค นี่ต่อไปเรามาห้องช่างกันนะคะทุกคนนี่ธันวากำลังแต่งตัวเป็นช่าง เขาก็จะมีแบบว่ารถให้เรานะคะซ่อมนะคะทุกคนนี่อุปกรณ์ซ่อมคือแบบเยอะมากรถคันนู้นลอยฟ้าอยู่นะคะเพราะว่าต้องการการซ่อมนะ นี่ ว้าว ไปค่ะพี่ใหม่ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
จะไปชั้นบน
อ่าไปชั้นบนกันนะคะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไป อุ้ย
อุ้ยเป็นเชฟเหรอ
เป็นเชฟอ๋อด้านนี้มันจะเป็นเชฟ เชฟนะคะเชฟกระทะเหล็ก นี่เราจะมาแต่งตัวกันตรงนี้นะทุกคนถ้าใครจะมาทำอาหารนะคะว้าวห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำอาหารสเต็กพิซซ่าโอ้โหรถเข็นน่ารัก ธันวากำลังช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์พี่ใหม่นะ ไปนี่อุปกรณ์ซื้อของเขาก็มีเยอะแยะเลยนะคะมีทั้งผักผลไม้ โอ้โหหมอน้ำโค้กเหรอครับโอ้โห โอ้โหมีหลายแบบมาก เรามาดูตรงแคชเชียร์กันบ้างค่ะอุ้ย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 โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่คิดเงินนะคะทุกคน
ไม่ไม่มีตังค์
โอ้แต่มันน่าเล่นมากอ่ะอยากได้เลยไปแล้วนะคะเกลลี่นั่งกับธันวาแล้วก็ดีไซน์นั่งด้านหน้าจับน้องด้วยนะจับน้องด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว